สวัสดีนะคะธาตุลมเมถุนตุลกุมเนาะคลิปนี้เป็นคลิปวิดีโอความรักนะคะ ทุกสถานะนะ ประจำเดือนกรกฎาคมนะคะ ตั้งแต่วันที่ 1 ถึง 10 กรกฎาคมนี้เนาะว่าคนโสดความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนคนมีคู่นะคะ ความรักความสัมพันธ์ของคุณเนี่ยเป็นยังไงเนาะซึ่งธาตุลมนะคะประกอบไปด้วยเนาะราศีตุลราศีเมถุนแล้วก็ราศีกุมนะคะ วันเกิดดูได้ใน description box นะคะ หากใครที่ รู้ว่าตัวเองเป็นราศีกุมหรือลัคนากุมก็ได้นะคะ ก็เข้ามาดูเนาะถ้ามันตรงก็คือใช่นะคะ ซึ่งธาตุลมเนาะเมถุนตุลกุมนะคะสำหรับคนโสดก่อนเลยเนาะคลิปนี้นะคะเรามาดูกันเนาะคนโสดนะคะ ในอดีตนะตัวตนของคุณจริงไพ่ขึ้นเป็นไพ่10ดาบเนาะคือคนโสดอะ <laughs> ที่เข้ามาดูในอดีตของคุณคือเป็นคนที่เคยผ่านประสบการณ์ชีวิตในเรื่องของความรักความสัมพันธ์มาค่อนข้างเยอะ แล้วก็เป็นความรักความสัมพันธ์ที่ไม่ดีด้วยนะคะ หมายความว่าทำให้คุณมีความทุกข์มีความผิดหวังเสียใจ หรือว่าบางคนยังเป็นลักษณะที่ยังจมอยู่เนาะกับความสัมพันธ์เก่าๆที่แบบมันไม่ดีกับคุณมากๆเลย มันอาจจะ toxic แล้วก็ทำให้คุณแบบไม่โอเคเนาะคือมันเป็นความสัมพันธ์ที่ทำให้คุณเครียดสุดๆในบางคนนะคะ ตรงนี้แต่ใครก็ตามที่โสดมาตลอดก็มีโอกาสที่ตัวคุณเองแบบชีวิตไม่ได้ happy มากขนาดนั้นคือมันเป็น10ดาบอะคือบางคนอาจจะมีปัญหาในเรื่องของสุขภาพนะคะ ก็เลยแบบทำให้แบบไม่มองหาใครหรือว่าบางคนเป็นลักษณะที่มีภาระหนี้สินอะไรหลาย ๆ อย่างเข้ามาพัวพันกับคุณเยอะมาก มันเลยทำให้คุณรู้สึกว่าแบบ ยังไม่พร้อมชีวิตยังไม่โอเค ยังเหนื่อยยังแบบดูแลตัวเองแทบไม่ได้อะไรประมาณนี้มันก็เลยทำให้คุณโสดนะคะ ซึ่งคนโสดธาตุลมเมถุนตุลกุมเนาะในอดีตที่เห็นตรงนี้บางคนอ่ะมีคนที่คุณคิดถึงนะ ซึ่งเป็นคนเก่าๆนะคะ ที่คุณค่อนข้างแบบมีความผูกพันกับเขานะ ตรงนี้6ถ้วยขึ้นมากับ10เหรียญเนาะคือคุณอาจจะผูกพันกับคนคนนี้มากก็เลยแบบยังคิดถึงอยู่นึกถึงอยู่ แล้วบางคนอ่ะเป็นลักษณะที่คนนี้เขาอาจจะเคยได้มาจากการอธิษฐานขอพรจากคุณเนาะตรงนี้หรือว่าตัวคุณเองมีความรู้สึกว่าคนนี้มีความเป็นคู่ เพราะว่าในบางคนเขาอาจจะมีความเหมือนความคล้าย หรือว่าคุณอยู่กับเขาอะต่อให้ในระยะเวลาที่เจอกันแป๊บเดียวมันก็มีความผูกพันมากๆนะตรงนั้นบางคนแบบอาจจะเคยคุยกับคนที่ เขาเรียกว่ามีความต่างวัยในด้านของอายุอะไรด้วยนะคะ ตรงนี้มันก็เลยทำให้คุณแบบมีความนึกถึงคิดถึงตรงนี้ แล้วก็ยังตามส่องหรือว่าตามสืบตามดูเรื่องราวของเขาอยู่ด้วยความที่มันคิดถึงมันผูกพันเนาะมันยังตัดไม่ได้นะคะกรณีที่2คุณเป็นคนโสดที่10ดาบขึ้นคืออาจจะเคยแบบผ่านประสบการณ์ชีวิตมาเยอะบางคนเคยผ่านการแต่งงานการมีครอบครัวการมีลูกด้วยนะคะ6ถ้วยคนนี้เนาะตรงนี้ที่ขึ้นมาเนาะซึ่งตัวคุณเองอะ ถามว่ามีเสน่ห์ไหมจริงๆคุณเป็นคนมีเสน่ห์นะแล้วก็เป็นคนที่แบบเก่งในเรื่องของคำพูดคือเวลาใครก็ตามที่คุยกับคุณนะเขาจะรู้สึกว่าคุณเป็นคนที่คุยแล้วแบบ มันมีความที่เขาอยากจะคุยกับคุณอีกนะคะ ตรงนี้มันก็เลยทำให้ตัวคุณเองอะ อาจจะมีคนเข้ามาสนใจแต่คุณไม่ได้โฟกัส คือคุณอาจจะโฟกัสเรื่องลูก เรื่องพี่เรื่องน้อง เรื่องคนในครอบครัว6ถ้วยที่ขึ้นมาตรงนี้ เพราะว่ามันมีบางอย่างที่คุณแบบอาจจะต้องดูแล take care รับผิดชอบอะไรประมาณนี้อยู่ มันก็เลยทำให้คุณแบบอาจจะไม่ได้สนใจนะคะ คนที่เข้ามาคุยซึ่งจริงๆอ่ะคนธาตุลมในอดีตคือคุณรู้ด้วยนะ คนโสดอะว่าคนนี้เขาน่าจะสนใจคุณหรือว่าเขาชอบคุณด้วยความที่แบบเขาอาจจะมีการแสดงบางสิ่งบางอย่างออกมาให้คุณได้เห็นแล้วคุณก็เป็นคนฉลาดไงคือคุณรู้หมดอะว่าแบบว่าคนนี้น่าจะสนใจแล้วคุณก็มีเซนส์ด้วยนะคะ มันก็เลยทำให้คุณแบบอาจจะรู้แต่ว่าไม่ได้โฟกัส คือคุณโฟกัสเรื่องงานเรื่องเงิน เรื่องความมั่นคงในครอบครัวอะไรแบบนี้แทนนะ ได้กับอีกกรณีหนึ่งกรณีสุดท้ายคือธาตุลมคนโสดคุณอาจจะผ่านประสบการณ์แย่มากๆเหมือนที่บอกในเรื่องของความสัมพันธ์แล้ว มันทำให้คุณอยากเจอคู่นะคะ คุณอาจจะอยากเจอใครสักคนหนึ่งที่เป็นเนื้อคู่กับคุณจริงๆ6ถ้วย10เหรียญเนาะ คือผูกพันกันมาเจอกันแล้วดูแล take care support กันได้ในหลายๆเรื่อง มันก็เลยทำให้ธาตุลมบางคนอาจจะมีการไปอธิษฐานขอพร บางคนไปดูดวงนะ ว่าแบบใครคะที่เป็นเนื้อคู่เราหนูอยากมีแฟนแล้วแบบคนเข้ามาก็แบบไม่ดีสักคนมาแล้วก็ไปอะไรประมาณนี้หนูอยากเจอคนที่ใช่แบบเจอแล้วแบบอยู่ด้วยกันกับเราไปนานๆอะไรประมาณนี้มีนะคะ ที่แบบบางคนอาจจะไปดูดวงเนาะหรือเรียนดูดวงเพื่อดูดวงให้ตัวเองก็ได้นะคะ ในธาตุลมคนโสดนะ บางคนตรงนี้ที่ขึ้นมาเนาะซึ่งมาดูกันนะคะว่า 1-10 กรกฎาคมนี้เนาะความรักความสัมพันธ์ของธาตุลมนะคะคนโสดนะจริงๆไพ่ขึ้น The Star นะราศีกุมนะคะไพ่ Judgment นะแล้วก็7ดาบ คือคนราศีกุมอ่ะแอนมองว่า1-10 นี้ตัวคุณเองถ้าเกิดว่าเคยผ่านประสบการณ์ชีวิตในเรื่องของความรักไม่ดีบางคนเพิ่งเลิกเพิ่งจบหรือเคยเจอความสัมพันธ์ที่แย่ๆมาอะไรก็ตามแอนมองว่าคุณจะปลดปล่อยนะคะทุกสิ่งทุกอย่างเลยที่คุณยังมีการยึดติดยังผูกติดหรือว่ายังมีความรู้สึกถึงอยู่ไพ่ The Star ขึ้นคุณจะเกิดการเรียนรู้เกิดความเข้าใจเกิดการเยียวยาจิตใจตัวเองคุณจะเริ่มรู้สึกถึง การที่อยากจะทำสมาธิ manifest เข้าวัดทำบุญสวดมนต์นะคะมีความเข้าใจตัวเองมากขึ้นอยู่กับตัวเองนานขึ้นแล้วคุณจะเริ่มเห็นการเปลี่ยนแปลงบางอย่างที่เกิดขึ้นแล้วมันทำให้คุณรู้สึกได้ว่าสิ่งเหล่านี้แหละที่มันเป็นสิ่งที่จะทำให้ช่วยให้คุณปลดปล่อยพลังงานลบๆในอดีตไปได้นะคะตรงนี้เนาะมีโอกาสที่ธาตุลมคือคุณจะแบบปลดปล่อยเป็นอิสระกับตัวเองในเรื่องของความสัมพันธ์ยังไม่เห็นมีใครเข้ามานะคะแต่ว่าเป็นพลังงานที่ตัวคุณเองจะมีความไม่ไว้ใจใครง่ายๆเวลาใครก็ตามที่เข้ามาหลังจากนี้คือคุณจะดูให้แน่ใจตามสืบตามส่องเรื่องราวของเขาให้แน่ใจว่า ว่าเขาเข้ามาแล้วเนี่ยเขาจะไม่เข้ามาหลอกคุณนะไพ่เจ็ดดาบขึ้นคือคุณจะมีความแบบทริกกี้ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์มากขึ้นนะคะคือคุณจะไม่ได้แบบเทใจให้ใคร 100% ขนาดนั้นด้วยความที่พอคุณเคยเจอความรักที่ไม่ดีหรือว่า ชีวิตที่มันแย่ๆมา มันเลยทำให้คุณเหมือนมีภูมิคุ้มกันในตัวเอง แล้วพอคุณได้เจอแนวทางที่แบบสามารถทำให้ชีวิตตัวเองแบบปลดปล่อยสิ่งไม่ดีเหล่านั้นออกไปจากชีวิตได้อะมันก็เลยทำให้แอนมองว่าธาตุลมคนโสดอะปัก1 ถึง 10 นี้นะคะ คือคุณจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะไพ่ change ขึ้นมาตรงนี้นะคะ ปัญหาอะไรก็ตามที่เคยมีในชีวิตของคุณนะคะ หรือตัวคุณเอง บางคนอาจจะความคิดของตัวเองก็ได้นะที่เป็นปัญหานะคะทำให้ชีวิตคุณแบบเกิดปัญหาเนาะมันเป็นจากความคิดของเราก็ได้นะคะ ซึ่งไพ่อะเป็นไพ่ change นะ แอนมองว่าคนธาตุลมคนโสดปัก1 ถึง 10 นี้คุณจะมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ ในชีวิตของตัวเอง ซึ่งคุณจะเห็นเลยนะ แล้วมันจะเป็นปาฏิหาริย์บางอย่าง คือไพ่ The Star ขึ้นมาแล้วมันมี Fate เนาะขึ้นมาตรงนี้นะคะ คือมันจะเป็นลักษณะที่มันจะมีปาฏิหาริย์บางอย่างที่เข้ามาแล้วทำให้คุณนะรู้สึกถูกเติมเต็ม รู้สึกมีแรงบันดาลใจอีกครั้งหนึ่งในการใช้ชีวิตจากที่บางคนสมมติ ถ้าบางคนไม่ได้แบบมีปัญหาในเรื่องของความรักในอดีต แต่เป็นเรื่องของสุขภาพอะไรก็ตามตรงเนี้ย คือมันจะมีบางสิ่งบางอย่างที่คุณจะแบบเข้าใจแล้วก็เริ่มมีความสุขกับชีวิตมากขึ้นจากสุขภาพที่มันแย่มันไม่ดี คุณก็จะเห็นแนวทางในการที่แบบทำให้ตัวเองมีสุขภาพที่ดีมากขึ้นอะไรประมาณนี้ได้ด้วยเหมือนกันนะคะสำหรับคนโสดเนาะไพ่บอกว่าอยากให้คุณเชื่อนะ ในสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ อยากให้คุณภาวนาอธิษฐานหรือว่าร้องขอนะคะ กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณนับถือนะ ไม่ว่าคุณจะอยู่ศาสนาไหนก็ตามนะคะ เพราะว่า ทุกศาสนาเนาะมีสิ่งยึดเหนี่ยวจิตใจของตัวเองนะคะ อย่างศาสนาคริสต์ก็พระเยซูเนาะศาสนาอิสลามก็พระอัลเลาะห์นะคะ ถ้าใครก็ตามนับถือพราหมณ์ฮินดูก็อาจจะมีแบบเขาเรียกว่าเทพเจ้าเนาะที่เรานับถือหรือแม้กระทั่ง คนที่เป็นพวก เขาเรียกว่ายังไงอะ ที่เป็นศาสนาจีนด้วยเนาะ <laughs> เขาเรียกศาสนาจีนไหมไม่แน่ใจที่มีลัทธิต่างๆเป็นเจ้าแม่กวนอิมอะไรอย่างเงี้ยที่คุณนับถืออ่ะเอาให้คุณร้องขอนะคะ กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณแบบนับถือตรงนั้นนะมันจะมีการเปลี่ยนแปลงแล้วก็ไพ่บอกว่าอยากให้คุณเชื่อนะ เชื่อในการเปลี่ยนแปลงที่ดีที่จะเกิดขึ้นนะคะ กับคนโสดธาตุลมนะตรงนี้นะคะ อาจจะยังไม่มีคนเข้ามาแต่แอนมองว่าคุณน่ะจะมีความรู้สึกที่ดีเติมเต็มตัวเองปลดปล่อยอดีต มีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นแน่นอนนะคะ1 ถึง 10 นี้นะก็จบไปแล้วเราไปต่อกันนะคะสำหรับคนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนธาตุลมเนาะ1 ถึง 10 นะคะ ว่าจะเป็นยังไงไปดูกัน สวัสดีนะคะ ชาวธาตุลมเนาะความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ1 ถึง 10 นี้เนาะมาดูกันนะสำหรับธาตุลมความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนจริงความสัมพันธ์ของคุณและเขาอ่ะมันค่อนข้างดีนะแล้วก็เป็นความสัมพันธ์ที่อาจจะพัฒนากันมานาน บางคนอ่ะเป็นความสัมพันธ์ที่ทำอะไรหลาย ๆ อย่างแบบเหมือนแฟนเหมือนคบกันแล้วเนาะบางคนอาจจะพาไปเจอเพื่อนนู่นนี่นั่น แต่ว่ายังไม่ได้เรียกว่าแฟนสักทีนะคะ ตรงนี้บางคนอยู่กับคนไกลนะต่างชาติต่างภาษามีระยะทางระยะห่างจากคุณอะไรประมาณนี้ได้เนาะบางคนอยู่กับคนที่แบบค่อนข้างมีเสน่ห์รูปร่างหน้าตาดีนะคะ หรือว่าแบบโปรไฟล์ดีมากๆประมาณนี้เนาะตรงนี้ที่ขึ้นมาเนาะมันก็เลยทำให้มีฝ่ายหนึ่งที่ยังรู้สึกว่า ยังไม่พร้อมในความสัมพันธ์นี้นะคะ มันก็เลยทำให้แล้วก็อีกฝ่ายหนึ่งรู้สึกว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันก็มีอะไรหลาย ๆ อย่างที่ควรจะชัดเจนได้แล้วนะ แต่ว่าทำไมมันถึงไม่ชัดเจนสักที มันยังคลุมเครือทำไมมันถึงแบบ ยังเปิดเผยไม่ได้หรือว่าแบบเขามีคนอื่นหรือเปล่านอกเหนือจากเราอะไรประมาณนี้มันเป็นพลังงานประมาณนี้ แต่จริงๆความสัมพันธ์ของคุณและเขาอ่ะมันดีนะ เพราะเป็นไพ่6ไม้2ไม้นะคะ คือมันสามารถที่จะแบบพัฒนาความสัมพันธ์กันได้เนาะ แล้วมันก็เป็นไพ่8เหรียญขึ้นมาด้วยเนาะ คือคุณเหมือนเห็นอะไรหลาย ๆ อย่างในตัวคนนี้นะคะ แล้วก็อยากที่จะพัฒนาความสัมพันธ์กับเขาเนาะ แต่มันติดแค่คนใดคนนึงแค่นั้นเองที่ไม่ยอมให้สถานะสักทีนะคะ ตรงนี้เนาะ นะ มาดูกันว่า 1-10 นี้นะ ความรักความสัมพันธ์ของธาตุลมคนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนจะเป็นยังไง ไพ่ขึ้นพินไม้นะคะ7เหรียญแล้วก็7ไม้เนาะ มีโอกาสนะธาตุลมนะคะ อาจจะมีตัวเลือกทางเลือกเข้ามาเนาะฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะคะ ตรงนี้แต่ว่าจริงๆแอนมองว่าตัวคุณเองอะ1-10 นี้ค่อนข้างมีเสน่ห์นะควีนไม้ขึ้นมานะคะ แล้วก็แอนมองว่าคุณจะ ไม่รอต่อไปนะ เพราะว่าคุณเริ่มเหนื่อยแล้วนะคะกับความสัมพันธ์นี้ เพราะว่าคนที่คุณไปดีลด้วยเนี่ยเขาอาจจะเป็นคนที่1เป็นชาวราศีเมษได้นะ อันที่2เป็นคนที่มีเสน่ห์นะคะ อาจจะเป็นคนที่แบบมีตัวเลือกทางเลือกในเรื่องของความรักความสัมพันธ์อะไรประมาณนี้ แล้วก็เป็นคนที่แบบเขายังไม่อยากตัดสินใจนะคะ ในการที่จะเลือกคุณตรงนี้ เพราะว่าตัวเขาเองยังมีความลังเลว่าถ้าเกิดว่าเขาคบกับคุณแล้วเนี่ย มันจะโอเคไหมในการที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ระยะยาว คือคนนี้ค่อนข้างคิดเยอะคิดมากนิดนึง แล้วก็มีความเป็นผู้ใหญ่ แล้วก็หน้าที่ตำแหน่งการงานอาจจะดีประมาณนี้นะ มันก็เลยทำให้ตัวเขาเองแบบ ยังสับสนอยู่ยังลังเลอยู่ ก็เลยไม่ชัดเจนกับคุณ บางคนอะดีลกับคนไกลต่างชาติต่างภาษามีระยะทางระยะห่าง มันก็เลยทำให้เขามีความกังวลนะคะ ในเรื่องนี้ว่าแบบถ้าเขาคบกับคุณแล้วความสัมพันธ์มันจะไปได้ไกลไหมมันจะไปได้ดีไหมมันจะพัฒนาได้จริงหรือเปล่า ประมาณนี้มันก็เลยทำให้ตัวเขาเองแบบยังสับสนอยู่ ส่วนตัวคุณน่ะการที่เขาอ่ะไม่ชัดเจนกับคุณสักทีอ่ะคุณมองว่าตัวเขาเองมีเสน่ห์แล้วก็เป็นคนที่น่าจะมีตัวเลือกทางเลือก แล้วคุณมองว่าตัวเขาเองเนี่ยสรุปจะชัดเจนไหม เพราะว่าดูเขาก็แฮปปี้มีความสุขกับชีวิต แล้วก็ไม่เคยคิดที่จะพูดถึงเรื่องของการพัฒนาความสัมพันธ์ระหว่างคุณและเขาสักที ตรงนี้มันก็เลยทำให้คุณกังวลยิ่งมีคนเข้ามาในความสัมพันธ์ระหว่างคุณและเขาตรงนี้ หรืออาจจะมีคนเข้ามาจีบเข้ามาคุยเป็นฝ่ายคุณหรือฝ่ายเขาก็ได้นะคะมันเลยทำให้คุณยิ่งรู้สึกว่าความสัมพันธ์เนี่ยยิ่งอยู่ไปเหมือนคุณต้องยิ่งพยายาม ยิ่งเหนื่อย ทุ่มเททุกสิ่งทุกอย่าง จนแบบไม่รู้จะยังไงแล้วอะไรประมาณนี้มันก็เลยทำให้คุณเองอ่ะจะตกอยู่ในสภาวะของการที่มีโอกาสนะคะ ที่คุณอาจจะ เริ่มเหนื่อยกับความสัมพันธ์นี้ และมีโอกาสที่ตัวคุณเองเนี่ยอาจจะมีการพูดบางสิ่งบางอย่าง หรือกระทำบางสิ่งบางอย่าง ให้เขาได้รู้ว่าแบบถ้าเกิดว่าจะไม่พัฒนาความสัมพันธ์ทันทีเนี่ย คุณจะไปแล้วนะ คุณไม่อยู่แล้ว คุณจะไปโฟกัสที่ตัวเองแล้ว คุณไม่เอาแล้ว มีโอกาสในบางคนที่จะมีการทะเลาะ มีการพัง หรือมีการเกิดปรากฏการณ์บางอย่างเกิดขึ้นในความสัมพันธ์นี้นะคะ ระหว่างคุณและเขาตรงนี้เนาะ เพราะว่าตัวคุณเองอาจจะรู้สึกว่าแบบ ตัวเขาเองแบบเจ้าชู้เกินไปอะแล้วคุณต้องการความสัมพันธ์ที่จริงจังได้แล้ว แต่ว่าเขายังไม่สามารถให้คุณได้ มันติดปัญหาตรงไหน มันเป็นเพราะอะไรนะ ตรงนี้มันก็เลยทำให้มีโอกาสที่คุณทั้งคู่นะคะ ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนเนาะ1 ถึง 10 นี้จะทะเลาะกันนะ แล้วก็มีการที่ตัวคุณเองมีโอกาสที่จะนิ่งใส่เขานะคะ ซึ่งมันจะอยู่ในสภาวะความสัมพันธ์ที่เครียดมากเลยนะ เพราะว่าจริงๆอ่ะไม่ได้หมายความว่าเขาไม่รู้สึกดีกับคุณนะ จริงๆคนนี้เขาก็รู้สึกดีกับคุณนะคะนะ แล้วก็มีโอกาสที่เขาจะมีการเข้ามาพูดคุยกับคุณด้วยเนาะตรงนี้นะคะ ถึงสาเหตุเนาะที่แบบเขายังแบบไม่ชัดเจนกับคุณได้สักทีนะคะ ซึ่งแอนเห็น2อย่างนะ คนธาตุลมนะคะ มีโอกาสที่มีกลุ่มหนึ่งที่เขาเข้ามาคุยแล้ว คุณได้ commitment เลย หมายความว่าโอเคเขาตกลงคบคุณเลยนะคะ1 ถึง 10 นี้ กับอีกกลุ่มหนึ่งเขาเข้ามาคุยกับคุณแล้ว คุณทะเลาะกัน คุณมีปัญหากันนะคะ แล้วก็โอเค สรุปก็คือแยกย้ายนะ ไม่ไปกันต่อนะคะ แล้วก็คุณอาจจะแบบโอเค นิ่งเงียบหรือว่าห่างหายจากเขาไปเนาะตรงนี้นะ ซึ่งไพ่มันเป็นไพ่ของ challenge ขึ้นมาตรงนี้นะคะ จริงๆมีโอกาสที่ตัวคุณเองจะมีเรื่องบางอย่างเข้ามานะคะ แล้วทำให้คุณแบบ มันเป็นเหมือน การต่อสู้บางอย่างของคุณที่เอาชนะให้ได้นะคะ ตรงนี้เนาะ ซึ่งมันมี2อย่างเหมือนที่บอกฝ่ายหนึ่งอาจจะโอเคคุยเคลียร์ชัดได้ไปต่อกับอีกฝ่ายหนึ่งโอเคคุยเคลียร์ทะเลาะมีปัญหากันแล้วก็เลิกลากันไปนะคะ ตรงนี้เนาะแต่ไม่ว่าจะเป็นเส้นทางไหนนะคะ มันจะคือไพ่อะแอนซับเนาะมันเป็นไพ่ abundance ขึ้นมา2ใบเลยนะ คือไม่ว่าจะเป็นในแนวทางไหน คนที่ใช่ถ้าคุณทั้งคู่เป็นคนที่ใช่ต่อกัน มันจะอยู่นะ แล้วคุณก็จะ happy มีความสุข ถ้าคุณทั้งคู่ไม่ใช่คนที่ใช่ของกันและกัน มันก็จะมีการจบ แต่การจบนี้แอนมองว่าคุณจะมีการนิ่งเงียบสักระยะหนึ่งแต่ว่าคุณก็จะ happy นะ คือคุณจะรู้สึก happy มากนะคะ กับการที่ไม่ได้มีเขาอยู่ในชีวิตแล้วประมาณนี้เนาะได้นะ ซึ่งไพ่บอกว่าไม่เป็นไรเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทางเลือกไหนก็ตาม คุณจะมีความสุขแน่นอนนะ1 ถึง 10 นี้ abundance ขึ้นมานะคะ รวมถึงการเงินของคุณนะ ที่มันจะดีการงานของคุณนะคะ ที่มันจะแบบเข้ามาให้คุณแบบทำเยอะแยะมากมายเลยนะ คนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ ในปักหลังนี้เนาะ แต่บอกเลยว่าคุณจะต้องอยู่ในสภาวะบางอย่างที่แบบ เลือกหรือตัดสินใจว่าจะเอายังไงนะคะซึ่งธาตุลมเป็นคนที่แบบชัดเจนอยู่แล้วนะคะ ก็ให้คุณเลือกทำตามในสิ่งที่คุณต้องการได้เลยนะตรงนี้แล้วก็เป็นฝ่ายเขาเองนะคะที่จะต้องเครียดแล้วก็ต้องหาทางในการเจรจากับคุณว่าจะ เอายังไงกันต่อเนาะสำหรับธาตุลมคนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะก็จบไปแล้วเราไปต่อการสำหรับคนมีคู่นะคะธาตุลมเนาะ1 ถึง 10นี้ว่าความสัมพันธ์ของคุณและคู่เนี่ยจะเป็นยังไงไปดูกัน สวัสดีนะคะชาวธาตุลมเนาะคนมีคู่นะคะคลิปนี้เป็นคลิปวิดีโอนะความรักของคุณนะคะกับคู่นะ1 ถึง 10 กรกฎาคมนี้นะคะว่าความรักของคุณเป็นยังไงเนาะซึ่งชาวธาตุลมคนมีคู่นะ คุณได้ไพ่เป็นในลักษณะที่ความสัมพันธ์ของคุณกับคู่มันก็ เหมือนคู่ที่ปกติอะที่แบบมีทะเลาะกันมีเบื่อกันมีงอนกันมีความไม่เข้าใจกันบ้างอะไรประมาณนี้แต่ท้ายที่สุดแล้วก็โอเคกลับมาปรับความเข้าใจกลับมาติดต่อสื่อสารพูดคุยกันเหมือนเดิมเช่นถ้าเกิดว่าคุณกับคู่ในอดีตนะคะทะเลาะกันเนาะคุณงอนเขาเขาก็จะแบบทักมาง้อคุณอะไรอย่างเงี้ยหรือถ้าเกิดเขางอนคุณคุณก็จะมีการทักไปง้อเขาแล้วก็มีการพูดคุยกันอยู่ปกติเสมอซึ่งจริงความสัมพันธ์ของธาตุลมคนมีคู่นะคะในอดีตบางคนน่ะคุณได้คู่จากการที่แบบไปสังสรรค์ไปปาร์ตี้เจอเพื่อนเนาะได้เจอกันนะคะบางคนเป็นคู่ที่แบบมาจากกลุ่มเพื่อนแก๊งเรานั่นแหละเนาะเป็นเพื่อนกันแล้วก็ได้พัฒนาความสัมพันธ์กันนะคะตรงนี้เนาะ ซึ่งธาตุลมคนมีคู่จริงความสัมพันธ์ของคุณและคู่มันค่อนข้างดี happy บางคนอาจจะแต่งงานกันแล้วด้วยซ้ำนะคะหรือว่ามีการมั่นงานแต่งที่ผ่านมาไม่นานนี้ได้เนาะแต่ว่าบางคนน่ะเป็นลักษณะที่อาจจะอยากมีลูกมีบุตรแต่ว่าไม่ว่าคุณจะแบบทำแค่ไหนก็ตามมันก็คือแบบไม่ได้สักทีไม่มีลูกสักทีแล้วทำให้คุณเริ่มแบบเกิดอาการเบื่อเซ็งกับชีวิตคู่ขึ้นมาได้นะในบางคนคุณมีคู่ที่แบบปาร์ตี้เก่งเที่ยวเก่งสังสรรค์เก่งอะไรประมาณนี้แล้วก็ทะเลาะกันงอนกันแล้วก็ทำให้คุณรู้สึกว่าแบบ เฮ้ยเบื่อจังเลยแบบมาอยู่กับคนแบบนี้วันๆแบบก็นัดเจอเพื่อนเจอแต่เพื่อนไม่สนใจเราเลยก็มีงอนกันบ้างนะคะแต่ท้ายที่สุดแล้วคุณทั้งคู่ก็พูดคุยแบบความเข้าใจกันได้เหมือนเดิมเนาะซึ่งถ้าลมนะคะคนมีคู่เนาะตรงนี้นะไพ่ขึ้น10ดาบเด็กถ้วยแล้วก็10ถ้วยนะ คือมีโอกาสที่ถ้าลมนะคะคุณอาจจะมีปัญหาบางอย่างเกิดขึ้นกันได้นะในคู่ระหว่างคุณแล้วเขาอาจจะมีการทะเลาะกันบางอย่างที่ค่อนข้างรุนแรงได้เนาะแต่ท้ายที่สุดนะคะเด็กถ้วยขึ้นมามันจะมีการกลับมาง้อคืนดีแล้วก็ happy มีความสุขเหมือนเดิมนะสำหรับธาตุลมนะคะอันที่สองที่เห็นหากใครก็ตามที่เป็นคู่กันมานานมากแล้วเนาะคนมีคู่นะคะแล้วก็ คุณกับคู่อ่ะ อยากมีลูกมากเลยคือทำทุกอย่างทำกิฟต์หาหมอพยายามหลายท่ากระบวนการก็แล้วแบบไม่มีลูกสักทีแล้วทำให้คุณแบบก็คุยกับคู่ของคุณว่าทำยังไงดีจะได้มีลูกอะไรประมาณนี้มีโอกาสนะคะถ้าคุณแบบกลับแบบเหมือนไปปรึกษาแพทย์นะไปโรงพยาบาลนะคะมีโอกาสที่คุณจะได้มีลูกนะ มีโอกาสมากเลย มันจะมีการเปลี่ยนแปลงบางอย่างเกิดขึ้นนะคะ ในชีวิตของคุณนะ ตรงนี้ที่ขึ้นมานะคะ ซึ่งจะทำให้คุณน่ะได้เจอกับข่าวดีนะ ตรงนี้นะคะนะ เด็กถ้วยขึ้นมา10ถ้วย คุณจะได้รับข่าวดีเนาะ แล้วก็บอกเลยว่าลูกคุณคนแรกมีโอกาสที่จะเป็นผู้หญิงนะคะ ผิวขาวเนาะ ตรงนี้ได้นะคะ ในบางคนเนาะ ตรงนี้ที่ขึ้นมาเนาะ กับบางคนนะมีโอกาสที่คู่ของคุณ หรือตัวคุณก็ได้อาจจะมีการเจ็บป่วยนะคือมีโอกาสที่ไม่สบายได้รับการผ่าตัดเข้าโรงพยาบาลนะคะ ตรงนี้เนาะ ช่วงเวลานี้แหละ10 วันเนี้ย คุณกับคู่อ่ะจะมีการดูแลกันและกันมากๆ แล้วมันจะเริ่มเห็นโมเมนต์ดีๆ จากที่ในอดีตทะเลาะกันไม่เข้าใจกันงอนกัน แล้วก็แบบเบื่อแล้วแบบ ไม่ไหวแล้วกับคนนี้อะไรอย่างเงี้ย มีโอกาสนะคะที่ 1 ถึง 10 นี้เนี่ย ถ้าสมมติคุณป่วยเขาจะดูแลคุณ เขาจะ take care คุณ ไม่ใช่แค่เขานะ ครอบครัวเขา ครอบครัวคุณนะคะ จะเข้ามาดูแล take care แล้วทำให้คุณแบบเกิดความสุขเกิดขึ้นได้นะคะ ตรงนี้เนาะ หรือถ้าเป็นตัวเขาเองที่ไม่สบาย คุณจะเป็นคนที่ดูแล take care เขาซื้อนู่นซื้อนี่ แล้วเขาจะ feeling ได้ถึงความรักของคุณที่คุณมีให้กับเขาแบบเยอะมากๆนะคะ ตรงนี้นะสำหรับธาตุลมเนาะตรงนี้ที่ขึ้นมา ซึ่งถ้าเกิดใครก็ตามที่ยังไม่เกิดปัญหาสุขภาพจริงแนะนำให้คุณและคู่จูงมือกันไปเช็คสุขภาพนิดนึงเนาะอาจจะต้องแบบไปหาหมอนิดนึงนะคะ หรือว่าคือมันเป็นไพ่ของ10ดาบอะมันเป็นพลังงานที่อาจจะต้องมีการพักผ่อนนะคะ มีการเยียวยาหรือว่าต้องมีการตรวจร่างกายกันบางอย่างเกิดขึ้นเนาะตรงนี้นะเพื่อให้ตัวเองแบบสุขภาพดีจะได้ไม่มีปัญหานะคะ หรืออาจจะแบบชวนกันไปทำบุญก็ได้นะสำหรับธาตุลมนะคะ คนมีคู่เนาะตรงนี้เป็นลักษณะที่แบบไปทำบุญให้กับเด็กนะคะ ให้กับเด็กด้อยโอกาส เด็กที่แบบพ่อแม่เขาทิ้งอ่ะเป็นแบบพวก เขาเรียกมูลนิธิที่เกี่ยวกับเด็กอะค่ะ ให้คุณทำบุญเนาะมันจะส่งผลให้ตัวคุณเองเนี่ย ได้เจอกับสิ่งที่คุณต้องการหรือว่าสิ่งที่คุณอยากมีในชีวิตของครอบครัวของคุณเองนะคะ ชีวิตคู่ของคุณนะ ตรงนี้เป็นคำแนะนำนะคะ ให้คุณลองไปทำดูนะ แล้วคุณจะคือจริงๆอ่ะคุณจะเจออย่างแรกเลยคือความอิ่มเอมใจที่จะเกิดขึ้นในตอนที่คุณแบบได้ไปทำตรงนั้นนะคะนะคุณจะแบบแล้วคุณจะเห็นถึงสัจธรรมชีวิตบางอย่างนะคะ เกิดขึ้นด้วยเหมือนกันเนาะตรงนี้ที่ขึ้นมาเนาะแล้วมันจะทำให้คุณมีการปลดปล่อยบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นนะสำหรับธาตุลมคนมีคู่นะคะ ตรงนี้เนาะอะไรที่มันไม่ดีหรือว่าอะไรก็ตามที่มันอาจจะ คุณอาจจะรู้สึกว่ามันไม่โอเค เขาทำไม่ดีกับคุณบางอย่าง แต่พอคุณได้เห็นอีกจุดหนึ่งในการที่บางคนอาจจะไปทำทานหรือว่าไปทำบุญคุณอาจจะเห็นบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้คุณแบบมีความเข้าใจในชีวิตมากขึ้น หรือว่ามีการเติบโตมากขึ้น แล้วคุณจะเริ่มโอเคแบบ มีการรักเขามากขึ้น ต้องการมีความเป็นครอบครัวกับเขา หรือว่าพยายามปรับความเข้าใจในมุมมองบางอย่างที่เรากับเขาไม่ตรงกันในอดีตอะได้ดีมากขึ้นด้วยนะคะสำหรับธาตุลมเนาะคนมีคู่ซึ่งแบบดีมากเลยนะ ซึ่งไพ่บอกว่าอยากให้คุณเชื่อนะคะ แล้วก็อยากให้คุณขอพรนะกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ตรงนี้ไพ่ trust ขึ้นมา blessing ขึ้นมาเนาะ คือบอกเลยว่าให้คุณเชื่อนะในความสัมพันธ์นี้นะคะ แล้วก็ ให้คุณแบบ เขาเรียกว่าพยายามเข้าใจในอีกตัวอีกฝ่ายเนาะยังไงความสัมพันธ์นี้ต่อให้มีปัญหาไงคือก็กลับมา happy เหมือนเดิมเนาะแล้วก็ไพ่บอกว่าให้คุณมีความเชื่อมั่นนะคะ ในความสัมพันธ์นี้ว่ามันดีมัน happy คุณจะอยู่กับเขาได้นะแค่นี้เองคุณก็จะได้รับพรนะคะที่ดีๆจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่าจากสิ่งรอบตัวที่คุณทำนั่นแหละที่มันจะแบบสะท้อนกลับมาหาคุณให้คุณแบบ happy มีความสุขนะกับชีวิตคู่กับครอบครัวของคุณบางคนถ้าเกิดว่าเป็นลักษณะที่มีลูกด้วยเนี่ยก็ส่งผลกับลูกคุณด้วยนะคะให้ลูกคุณแบบ happy มีความสุขอะไรเงี้ยนะสำหรับธาตุลมคนมีคู่นะคะ 1-10 นี้นะก็จบไปแล้วขอบคุณมากๆนะคะสำหรับทุกการติดตามนะอาจจะตรงไม่ตรงหรือไม่ตรงกับใครเลยก็ได้อย่าไปซีเรียสนะ <laughs> ถือว่ามาดูกันสนุกสนุกนะคะที่สำคัญเลยคือแบบดูแลสุขภาพนะช่วงนี้โควิดแล้วก็ไข้หวัดใหญ่ระบาดนะคะแล้วก็เห็นคนแบบ ก็คือแบบใส่แมสการใส่แมสลดลงแล้วแหละแต่ว่ายังไงก็อย่าลืมถ้าเกิดไปในที่ที่แออัดก็ยังแนะนำให้ใส่แมสนะคะหรือว่าถ้าไปที่โรงพยาบาลแล้วก็อย่าลืมหมั่นล้างมือนะเพราะว่ามือนี่เป็นแบบตัวสะสมเชื้อโรคเลยนะคะเพื่อให้สุขภาพของคุณแข็งแรงนะก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะธาตุลมเนาะบ๊ายบาย